สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่ง สวนทุเรียนแปลงนี้อยู่ที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆ 1,700 ต้น อายุ 5 ปี ปีนี้ทุเรียนให้ผลผลิตแล้วนะครับ ออกดอกออกลูกเต็มต้นอยู่ในตอนนี้นะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยงามมาก ต้นงามสมบูรณ์ สวยเสมอกันเปียบนะครับ เป็นทุเรียนปลูกแบบต้นคู่ และก็ต้นเดี่ยว ส่วนมากจะเป็นต้นคู่มากกว่าต้นเดียวนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 57 ไร่เศษๆนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จโฉนดพร้อมโอน มีบ้านพักคนงานอยู่ 3 หลังนะครับ แล้วก็มีล้งเก็บทุเรียนอีก 1 หลัง น้ำประปาไฟฟ้าครบ ส่วนไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า 3 เฟสเลยนะครับ มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ 1 สระ ขนาดของสระประมาณ 3 ไร่ลึก 15 เมตรนะครับ มีบ่อบกอยู่ 1 บ่อ ประมาณ 1 ไร่ความลึกก็ประมาณ 3 เมตร ปูรองด้วยผ้ายางดำ มีบ่อน้ำบาดาลอยู่ 2 บ่อ และก็มีล้งทุเรียนขนาดใหญ่อยู่ 1 ล้ง ไว้สำหรับเก็บทุเรียน และเป็นที่จอดรถได้ด้วยนะครับ ส่วนราคาขายไร่ละ 2 ล้านบาท ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าดูพื้นที่ชมสวนทุเรียนได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรง ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาหาสวนทุเรียนก็ประมาณ 2 กิโล ด้านหน้าสวนทุเรียนติดถนนลาดยางนะครับ ส่วนด้านข้างสองข้างติดถนนสาธารณะเป็นถนนหินคลุกกับถนนหินลูกรัง สวนทุเรียนแปลงนี้เป็นสวนทุเรียนแปลงสวยนะครับ ที่ดินติดถนน 3 ด้าน อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ อยู่ใกล้ตลาดร้านค้า แหล่งของกินของใช้ สวนทุเรียนสวนนี้เป็นสวนทุเรียนแบบสวนสำเร็จนะครับ ระบบน้ำระบบไฟติดไว้ให้ครบเรียบร้อยนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ ท่านก็สามารถที่จะดูแลสวนทุเรียนได้อย่างสบาย และก็เก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ ปีนี้ทุเรียนให้ผลผลิตแล้วนะครับกำลังออกดอกออกลูก ดกเต็มต้นเลยนะครับ มีทุเรียน 1,700 ต้น ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ ท่านก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตขายต่อได้เลย และก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตขายต่อได้ยาวๆอีกหลายสิบปีนะครับ ทุเรียนปีนี้อายุ 5 ปี ทุเรียนก็ยังสาวอยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะให้ลูกให้ผลผลิตอีกหลายสิบปี ท่านก็สามารถที่จะคืนทุนและได้กำไรในไม่ช้านะครับ ตอนนี้ทุเรียนของประเทศไทยเรามีความต้องการของตลาดต่างประเทศเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีความต้องการทุเรียนของประเทศไทยเราเป็นจำนวนมากนะครับ สวนทุเรียนที่มีต้นทุเรียนสวยงามสมบูรณ์ ต้นเสมอกันแบบนี้หาได้ยากนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียน อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับทุเรียน ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ ดินดีน้ำดี มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งนะครับ ส่วนดินก็เป็นดินที่ดีเหมาะสำหรับที่จะทำการเกษตร ปลูกทุเรียน ท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนสวนนี้รีบๆหน่อยนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวัง ต้นทุเรียนสวยงาม ต้นสวยสมบูรณ์เสมอกัน บรรยากาศดี อากาศดี วิวสวยด้วยนะครับ ส่วนถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ เป็นถนนลาดยาง ด้านหน้าของแปลงที่ดิน ด้านหน้าของสวนทุเรียนสวนนี้ เข้าออกได้2เส้นทาง แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามา หาสวนทุเรียนก็ประมาณ2กิโล สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ